จึงตัดสินใจกลับมาอีกทีหนึ่งถ้าไม่เจอที่นี่ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเหมือนกัน แล้วเผอิญ เจอพอดี โอเคนะลองดูผู้ชายนั่ง นั่งมองออกไปนู่น แล้วผู้หญิงเข้ามาเป็นเช้าตรู่ของวันใหม่ ทีนี้เราต้องนั่งเปิดให้คนดูนิดนึงนะ แล้วนะเฉียง
นัท เราตามหานัททั้งคืนเลยอะ เราเราหลงทางอะ นัทคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรานะ เราไม่สนแล้วอะว่าพ่อเราอะจะคิดยังไงอะ แล้วพี่เราจะคิดยังไงด้วยอะ แต่เราอยากอยู่กับนัทนะ เรารักนัท
ชอบชอบ
เออเอาหนังสือไว้ข้างนอกเหมือนกัน คู่สอง
เปลี่ยนบทเถอะพี่หนิมจะไปไหนก็ไปนะ ง่ายกว่า
ใครบอกว่าอยู่ที่นี่
ทำการบ้านเรื่องตัวละครเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ รวบรวมสติกลับมาให้หมด
ลอน ลอน ฉันตามหาคุณทั้งคืนเลยอะ ฉันหลงทางอะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉันนะรู้ไหม ฉันไม่สนแล้ว ว่าพ่อจะคิดยังไงหรือว่า หรือว่าพี่จะคิดยังไง แต่วันนี้ฉันจะอยู่กับคุณ ฉันรักคุณ
ออมโชว์
คู่สาม
เขินดี
เปล่าค่ะหนูคุยกับตัวเอง
บทนี้นะคิวนี้ ผู้ชายนั่งนั่งเหมือนเดิมนะแล้วก็ ผู้ชายลองใช้ภาษาร่างกายแบบนี้คือหลังจากที่ผู้หญิงเข้ามาแล้วเนี่ย ในใจก็คือว่า อยากให้เขาได้ดี มีความต้องการที่ดีกับเขาอยากให้เขามีชีวิตที่ดีกว่านี้ ตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า ดังนั้นจะนั่งหันหลัง แล้วก็นึกถึงสิ่งนี้ ระหว่างความรักกับชีวิตที่ดีขึ้นของฝ่ายหญิง แค่นี้นะอยู่ในหัวสมองอันนี้ ลองดูนะ
เอางี้เราเข้ามาเราต้องมีอาการอะไรไหม
ยัง อยู่นั้นโฟกัสอันเดียวเลย เปิดตัวมาอีกหน่อยนึง ผู้หญิงเชิญแต่ผู้หญิงไม่รู้ว่าผู้ชายคิดยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าหามาทั้งคืนแล้วผู้ชายตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะจากไป
ปั๊ม ฉันตามหาคุณทั้งคืนน่ะ ฉันหลงทาง คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉัน ฉันไม่สนหรอกนะว่าพ่อจะคิดยังไงหรือว่าพี่ชายจะคิดยังไงอ่ะ ฉันจะอยู่กับคุณ ฉันรักคุณ นี่แกกอดกับบ้างอะไรบ้างก็ได้นะแกไม่ แกไม่ได้อย่างนี้ทุกรอบรู้ป่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อุตส่าห์บิ้ว
อ่าคู่ต่อไป
เริ่มต้นว่าไงนะ
อ่า
ฉันตามหาคุณทั้งคืนใช่ไหม
เขาเรียก เราได้ยินเรารู้ว่าคือเขา แต่ไม่หัน อยู่เฉยๆอย่างนี้เลยคือตัดสินใจแล้วจะไม่ยุ่งไม่ข้องเกี่ยว ไม่ใดๆทั้งสิ้นจบเถอะเพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คนดูพร้อม
กี กี ฉันตามหาคุณทั้งคืนน่ะ ฉันหลงทาง คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉันนะ ฉันไม่สนหรอกว่าพ่อจะว่ายังไงหรือพี่ชายจะคิดยังไงอ่ะ ฉันจะอยู่กับคุณน่ะฉันรักคุณนะกีฉันรักคุณฉันรักคุณ
คู่ต่อไป
กำลังนั่งทำใจอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นั่งทำใจอยู่ ริมน้ำด้วยเนี่ย
ทะเล
ทะเล ทะเล
รักทะเล มีชีวิตผูกพันอยู่กับทะเล หันหัน หันหนีคนดูนิดสมาธิได้ดีขึ้นอีกหน่อยโอเค
แป๊บ กินตามหาตาทั้งคืนอ่ะกินหลงทาง ตามรู้ไหม ตามคือรู้สึกทุกอย่างสำหรับกินเลยอ่ะกินไม่สนหรอกนะว่าพ่อจะคิดยังไงพี่จะคิดยังไงแม่จะคิดยังไงอ่ะ แต่กินจะอยู่กับแต๊บอ่ะ กินรักแต๊บนะ
อ่า
ทีนี้เราไห้พี่จะหม่งดังยกไปเลย
เจมส์ช่วยเจมส์ช่วยแล้ว เจมส์ช่วยเจมส์ช่วย
เดินมา รองเท้าไนกี้
ไม่ไม่ไม่ โอ้ มันหล่นตลอดเลย คืออะไรอ่ะ
ไม่มีปฏิกิริยาเลยนะไม่ตอบโต้ตัดสินใจแล้วจะปล่อยให้เธอไปในสิ่งที่เธอได้ชีวิตที่ดีที่สุดดังนั้นอย่ายุ่งกับผม ใจอยากไปหาแต่ตัดสินใจว่าจะมีชีวิตเพื่อเขา จึงต้องไม่ยุ่งกับเขาดังนั้นจึงโฟกัสไปที่ทะเลอย่างเดียว
ว่าง ว่าง ฉันตามหาคุณทั้งคืนเลยอะ แต่ฉัน ฉันหลงทางอะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉันนะ ฉันไม่เคยสนเลยว่าพ่อจะคิดยังไงหรือพี่ชายฉันคิดยังไงอ่ะ ฉันจะอยู่กับคุณ ฉันรักคุณจริงๆนะ ไม่ได้ร้อง
ไม่ร้องไห้เลยไม่หนุก
อ่า บ้าเราร้องไงหรอ
เอ่อเป็นไงบ้าง
ยากเขาเขิน
สนุกดีครับ
มอบชอบ
ยากเขินสนุกดี